สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะหยกนะคะมีพี่ฉีนะคะจะมาช่วยหยกบรรยายในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ต้องยังไงเนาะพวก หยกกับพี่ฉีนะคะ ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะคะ แต่ว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเราก็ให้กำลังใจพี่ฉีเนาะในช่องหยกกันด้วยนะคะ
ครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะพี่ฉี
ครับผม ครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหยกกับพี่ฉีนะคะ มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่ฉีรถขับไปเพียงแค่
ครับ
ไม่หลักแสนเนาะแสนต้นเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถมือเดียวเลยนะคะลำดับที่
ใช่ครับ ครับ
1 เลยนะคะ กับตัว Toyota New Fortuner ค่ะ 2.4 ขับ 2 นะคะ ได้เป็นตัว Disc Brake 4 ล้อหน้าหลังกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ที่สำคัญค่ะเป็นรถปี 2018 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะพี่ฉี
ครับ
ราคาที่เราจะให้คุณลูกค้าไปในวันนี้เท่าไหร่คะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องหยกนะครับมาในให้กับท่านผู้ชมในราคาพิเศษนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรถเป็น Toyota New Fortuner ตัวนี้ด้วยดิส4ล้อและก็รถมือเดียวนะครับ
ค่ะ
เราจะขายให้กับท่านนะครับเพียง1,019,000เท่านั้นนะครับ
ค่ะสำหรับราคานี้นะคะ แล้วก็คุณภาพที่หยกกับพี่ฉีจะให้ลูกค้าไปในวันนี้นะคะถือว่า
ครับ ใช่ครับ
คุ้มเกินคุ้มกันแน่นอนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเดี๋ยวหยกกับพี่ฉีนะคะ จะพาไปรับชมรีวิวค่ะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะสำหรับตัว Toyota New Fortuner คันนี้กันนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมนะคะฮิตมากๆเลยนะคะ ในท้องตลาดกันนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวโลโก้โตโยต้าตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัวไฟด้านหน้าค่ะ จะได้เป็นไฟหน้านะคะ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Daytime Running Light อย่างที่ผมได้บอกไปนะคะ ตัวนี้ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยเช่นกันค่ะ ตัวไฟตัดหมอกก็จะครอบมาเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าเก่าก็จะแต่งให้นะคะ เป็นตัวสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ฉีเราก็ให้ดูเลยนะคะ เป็นตัวน็อตต่างๆนะคะ คือสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวคานก็คานเดิมๆค่ะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับกันเลยนะคะ ทุกตัวเลยนะคะกล้าการันตีได้เลยนะคะน็อตตรงฝากระโปรงค่ะนี่นะคะ ก็คือว่าตัวนี้ค่ะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขันอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนค่ะ ก็ไม่ยับไม่ยุ่ยเลยนะคะ แล้วก็ตัวหมุดต่างๆนะคะ คือยังอยู่ตำแหน่งเดิมเลยครบเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์ค่ะ ก็ยังอยู่ครบเลยเช่นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ก็เรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวซีลตะเข็บก็คือนุ่มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้กล้าจับโชว์ให้ดู เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวยางนะคะ Bridgestone ปี 2021 เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวยางคือดอกแน่น ๆ พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ สามารถใช้งานไปได้อีกยาวเลยนะคะสำหรับตัวยางค่ะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะอัลลอยขอบ 18 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่างที่หยกกับพี่ฉีได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับคิ้วนะคะ สีดำแบบนี้ค่ะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ คือดูสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นตัวสเปคนี้นะคะหยกว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตัวกระจกนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ค่ะ ตัดเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ตรงกลางมาแบบนี้นะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นไฟเบอร์สีดำแบบนี้นะคะ ตัวกระจกค่ะ ก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless ค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปิดเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะ เสริมมาให้นะคะ เป็นตัวกันกระแทกนะคะ ตรงขอบประตูนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ได้เป็นตัวกันสาดมาให้เลยนะคะ ทั้ง4บานนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ4บานเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มต่างๆนะคะ ทางเราค่ะ ดูแลให้เรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่าได้คันนี้ไปค่ะ ตรงนี้สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือสภาพว่าสวยแล้วนะคะ ตรงนี้เรายังไม่ได้มีการเก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางเรามีการเก็บงานให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมภายในกันนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวคันนี้นะคะก็จะเป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ตัวเบาะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เดินด้ายสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นที่สำคัญค่ะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ตรงนี้สามารถปรับทิศทางได้ถึง 6 ระดับ6ทิศทางเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับค่ะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ มาต่อกันที่กระจกเลยนะคะ กระจกก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ 4 บานแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระจกออโต้4บานนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ มีเป็นตัว central lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงกระจกค่ะก็ดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ สีดำค่ะตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตัดกับคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สีดำนะคะ ด้านล่างตัดมาเป็นตัว ด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ ด้านบนค่ะตัดเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ สามารถเพิ่ม volume ค่ะลด volume นะคะ รับสายค่ะวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงด้วยนะคะ มีเป็นตัวแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยตรงนี้1จุดแล้วก็ตรงนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่ง ผู้โดยสารก็มีด้วยนะคะพวงมาลัยคันนี้ค่ะมาพร้อมกับตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถ สับเกียร์เล่นเกียร์นะคะ ตรงนี้จะสนุกมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นะคะ ได้เป็นตัวปุ่ม Push Start มาด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถสตาร์ทกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว power door นะคะ เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวหยกจะสตาร์ทให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ แค่เอากุญแจมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถสตาร์ทกันได้แล้วนะคะ สำหรับตัวไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่100,000ค่ะ30,000กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่านะคะ ได้ตัวไมล์แบบนี้เลยนะคะ ตัวหน้าจอค่ะจะเป็นหน้าจอ DVD Touchscreen นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้สามารถเพิ่ม volume ลด volume ต่างๆนะคะ รับสายวางสายได้เลย หรือว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นตัว SD card มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะ ในส่วนของ SD card ทางเราค่ะ ถอดเก็บไว้แล้วก็จะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันรับรถนะคะ ตัวแอร์ค่ะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลเลยทั้งคันนะคะ ตรงนี้คือเย็นมากๆค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็จริงแต่ว่าอากาศร้อนค่ะ ไม่ต้องสำหรับตัว Fortuner อ่ะคือแอร์เย็นทุกคันเลยหยกการันตีได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว outlet มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถเสียบชาร์จแบตกันได้เนาะเวลาเดินทางไปไกลๆค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัว ตรงนี้นะคะ สามารถใช้เป็นสาย USB นะคะ ชาร์จก็ได้ค่ะ ตรงคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ตรงคอนโซลตรงนี้ค่ะจะมี 2 ช่องตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้เลยเนาะตรงนี้คือเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการเวลาเราเดินทางนะคะ ตัวเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เนาะ D แล้วก็ S Sport นะคะ มีเป็นตัวปุ่ม Eco Mode ค่ะ Power Mode นะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามสมรรถนะเวลานั้นๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ มีเป็นตัวปุ่มกันลื่นไถลกันสะบัดมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะสะบัดอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนคือสำหรับตัว Fortuner ค่ะ ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ด้านหลังคันนี้เลยนะคะ ตัวด้านหลังห้องโดยสารคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินมาพร้อมกับตัวด้ายสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตรงนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ ยิ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบเรานั่งเนี่ยคือ ตรงนี้คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเกลี้ยงเออไม่ใช่คอนโซลค่ะขออภัยตรงผนังนี้นะคะ ก็คือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ราว3ตอนแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับพัดลมแอร์นะคะ แล้วก็ไฟต่างๆได้ด้วยอีกเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นตัว outlet มาให้นะคะ ด้านบนค่ะไฟ 120 โวลต์นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วนะคะ ที่ไฟ 220 โวลต์ค่ะ หรือว่าเทียบเท่าไฟบ้านเลยนะคะหยกลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะได้เป็นพรมกระดุมนะคะ มาให้เลยทั้งคันเลยนะคะ รอบคันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อย่างที่หยกได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางก็ยาง Bridgestone เนาะปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ คันนี้ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของฟังก์ชันด้านหลังนะคะหยกจะให้พี่สีนะคะ ได้อธิบายให้คุณลูกค้าได้ฟังกันนะคะ
ครับสำหรับเรามาดูทางด้านหลังของเจ้า Fortuner ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เล่นเป็นเส้นนะครับ ดูคือตามสไตล์ของ Fortuner นะครับ ในรุ่นของเขาเรียกว่ารุ่น New นะครับ New Fortuner จะสวยงามมากทีเดียวนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนด้านหลังว่าเคยไปโดนหรือว่าเคยขยับน็อตอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ดูแล้วนะครับเท่าที่ผมดูกับน้องหยกนะครับ มันแทบจะไม่ได้ขยับอะไรตรงไหนเลยนะครับน็อตก็ยังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านตรงสีขาว ด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเดิมๆมาทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์เห็นไหม
ค่ะ
ยังอยู่แบบครบไม่มีฉีกขาดนะครับ แล้วก็มาด้วยปุ่ม ปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อัตโนมัติ แล้วก็เรามาดูด้านในส่วนหลังสุดของ ในก็เรียกว่าใน
ห้องโดยสารเนาะ
ส่วนหลังห้องผู้โดยสารส่วนหลังสุดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะอเนกประสงค์ยังไงนะครับลองมาดูนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราพับเบาะขึ้นหมดทั้งสองข้าง ก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะนะครับ ไม่ว่ากระเป๋าใบเล็กใบใหญ่สามารถบรรจุได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสัมภาระอะไรเราจะปรับมาเป็นที่นั่งก็สามารถที่จะ พับ วางลงเป็นที่นั่งได้อีกแถวหนึ่งนะครับ สะดวกสบายวิธีใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ฉีเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงเนาะตัวชุดยางอะไหล่เนาะ
ครับ ตัวยางอะไหล่นะครับลืมบอกไปว่า
ค่ะ
คือผมรับประกันเลยว่ายังไม่เคยที่จะโดนพื้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดอกยังแบบเต็มๆนะครับ
เต็มทุกทุกดอกเลยนะนี่
ใช่ครับ เรามาดูด้านในตรงฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ตามสไตล์ของFortuner นะครับ คือจะเป็นแถบสีดำแล้วก็ เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ดูแล้วหรูหรานะครับ
ค่ะ
หล่อมากนะครับ เรามาดูด้านในทางด้านหน้านะครับ ก็คือตามสไตล์ของเขาก็คือเป็นสีดำแล้วก็คาดด้วยสีน้ำตาลนะครับ ส่วนฝั่งเบาะที่น้องหยกบอกว่าเป็นไฟฟ้าคู่หน้าคือปรับ 6 ระดับนะครับ ก็คือ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารนะครับ สะดวกสบายสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนคอนโซลข้างหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ช่องพิเศษของ Fortuner ตัวนี้มันก็จะมีตรงที่ว่า ในช่องเล็กข้างบนนะครับ สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ ปรับอุณหภูมิได้ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราสามารถเก็บของเย็นๆนะครับ แช่เย็นไว้ได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าพวกโค้กพวกอะไรพวกนี้นะครับ เก็บได้
ค่ะ เวลาเดินทางไกลๆเนาะพี่ชี
ครับเย็นตลอด ในการเดินทางนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรามาดู ทางฝั่งคู่มือการใช้งานนะครับ คือครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหรือว่า นี่ระบบ การนำทางนะครับ อยู่ไว้กับลูกค้าครบเลยนะครับ
ค่ะ รถมือเดียวเจ้าของเก่าก็ดูแลดีมากๆเลยนะคะ
ครับมือเดียว คือพูดง่ายๆว่าเจ้าของรถนะครับ คือเขารักษารถไปอย่างนี้เลยครับผม
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว Fortuner คันนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมตัว Toyota New Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 Disc Brake 4 ล้อคันนี้กันไปแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ พี่ชีเรามีตอนนี้เรามี Fortuner เนาะมากกว่า 50 คันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์นะคะ หน้าแชมป์ค่ะ หรือว่าตัว New Fortuner แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ อย่างเช่นอย่างตัว Toyota Fortuner Legender ค่ะ ตรงนี้นะคะ ปี 2020-2021 ค่ะ
ใช่ครับ
ที่ Best Car ของเราก็มีใช่ค่ะ
ทางเราก็มีครับมีครับ
หรือว่านะคะจะหาเป็นรถยุโรปนะคะพี่ชีเป็นตัวเบนซ์นะคะ BMW ค่ะ ตรงนี้เราก็มีนะคะหรือ
ใช่ครับผม มีครับ
ว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ น้ำมันแพงนะคะ จะหาเป็นรถอีโก้คาร์นะคะ รถเก๋งขนาดเล็กค่ะ ที่ Best Car ของเราก็มีนะคะ และที่สำคัญค่ะ รถที่หายากมากๆเลยถ้าพี่ชีในตอนนี้ค่ะ
ครับ
เป็นตัว Toyota Majesty เนาะ
โตโยต้ามาเจตตี้ครับผมไม่น้อยๆนะครับ
ค่ะ
มี ในย่านมีนบุรีผมค่าประกันได้เลยนะครับว่าเรามีเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับมีทั้งสีดำสีขาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้ง รุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่นแกรนนะครับเรามีนะครับ
ค่ะ
มีเบาะดำเรามีเบาะขาวเรามีให้เลือกนะครับ
ไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ขับไปเพียงแค่หลักพันเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Majesty แล้วเรามีตอนนี้เกือบจะ10
ใช่
คันได้นะคะ ตรงนี้สามารถเข้ามาดูกันได้เลยจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญ
ครับแล้วก็มันหายากครับผม
หายากใช่ค่ะ ที่ไหนไม่มีแต่ Best Car ของเรามีนะคะ
มีครับ
แล้วตอนนี้พี่ฉีเรามีรถมากสูงสุดถึง 200 คันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่เรากล้าการันตีได้เลยนะคะ ว่าทางเรานะคะเป็นศูนย์รวมรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งนะคะ มากที่สุด
มากที่สุดครับในย่านมีนบุรีเลยครับ
ในย่านมีนบุรีเลยนะคะค่ะ
กล้ารับประกันได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สามารถติดตามหยกนะคะ แล้วก็พี่ฉีนะคะ เดี๋ยวหยกจะขอทิ้งเป็นช่องทางของหยกก่อนนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Baiyok Bestcar Auto นะคะ ช่อง YouTube ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ Raweewan รถมือ 2 ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line ID นะคะ 096 ค่ะ 1015676 ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์โดยตรงเลยก็ได้ค่ะ กับเซลล์หยกค่ะ 0655495296 ค่ะ เดี๋ยวจะขอฝากเป็นช่องทางของพี่ฉีนะคะ
ครับผมสำหรับของผมนะครับID Line กับเบอร์โทรนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ 0894784041 ครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงนะคะ สามารถติดต่อทั้งหยกทั้งพี่ฉีได้เลยนะคะ พวกเราสองคนเป็นทีมงานเดียวกัน
ครับผม ยินดีบริการทุกเวลาครับผม
ใช่ค่ะ พร้อมช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกกับพี่ฉีต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ